วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี โดยคณะผู้บริหาร นำครู นักเรียนนักศึกษา เข้าร่วมพิธีส่งมอบนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ สู่วิสาหกิจชุมชน ภายใต้โครงการทุนอุดหนุน การเสริมสร้างการวิจัย และพัฒนานวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ เพื่อเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม ณ วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี โดยได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานในพิธีส่งมอบนวัตกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี มีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ส่งมอบให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านควนไซ หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ที่ส่งมอบ คือผลิตภัณฑ์ซอสสามรสคิดค้นและพัฒนาโดยแผนกอาหารและโภชนาการ ต่อยอดจากสิ่งประดิษฐ์ซอสผัดเผ็ดสตอ และมีการส่งมอบสูตรผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านควนไซ โดยงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ได้ร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ และสร้างตราสินค้าให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการจัดตั้งกลุ่มแม่บ้าน ทำเครื่องแกง เปลี่ยนชื่อตราสินค้าสร้างตราสินค้าและบรรจุภัณฑ์ใหม่ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ จากเครื่องแกงเหมือนที่วางขายในท้องตลาดทั่วไป พัฒนาเป็นเครื่องแกงอัดก้อน สู่การคิดค้นต่อยอดเป็นซอสผัดเผ็ดสามรส สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับชุมชนอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน หนึ่งในภารกิจงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี สร้างผู้ประกอบการใหม่ให้คำปรึกษานำพาธุรกิจผูกมิตรชุมชน